สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคหรือบอก mechanic ของบอสบาโฟ 2.0 นะครับผม โดยของบอสบาโฟนะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนช่วง 100% ถึง 70% ช่วง 70% ถึง 50% และช่วงต่ำกว่า 50% นะครับ โดยจะมีวิธีการแก้ skill ของบอสทั้งหมด 2 skill ด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็คือในส่วนแรกนะครับ ก็คือส่วนของช่วง 100ถึง70%นะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยครับผม เป็นช่วง ที่บอสมีเทค mechanic เดิมๆนะครับเราก็แค่ตีตามปกติเลยครับ เพียงแค่ถ้าเรา active เรารู้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถหลบ skill ในส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็ผ่านไปได้อย่างง่าย ๆ เลยครับผม โดยสิ่งที่แตกต่างจากดันบาโฟแบบเก่านะครับ ก็คือ บอสตียากขึ้นนะครับ skill มีเพิ่มมาหลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกแก้วที่จะขึ้นบนหัวนั้น จำนวนคนที่โดนมีน้อยลงนะครับทำให้เราหลบได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ เมื่อเราเข้า 70%แล้วนะครับ ก็จะมีคริสตัลนะครับ ทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือสีเหลืองกับสีม่วงนะครับ ในส่วนนี้เราก็เพียงแค่ไปตีคริสตัลสีม่วงให้แตกนะครับ โดยเราตีเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นครับ ก็จะผ่านแล้วครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ skill ของบอสนะครับ ในส่วน skill แรกนะครับ ก็คือ skill เงาบาโฟนะครับ ที่จะมีเสาตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ โดยวิธีของตี้ของผมนะครับ ก็คือการลากเงาบาโฟออกจากเสาตรงกลางนะครับ เพื่อให้พลังงานมันขึ้นช้าลงนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตีเงาเลยนะครับ หลังจากที่เราลากเงาออกมาข้างนอกเลยนะครับ มันก็จะ ทำให้พลังงานไม่ครบ 100%นะครับเราก็จะสามารถกลับไปตีบาโฟต่อได้โดยที่ทุกคนไม่เป็นอะไรเลยครับผม แล้วก็มีในส่วนต่อมานะครับ ก็คือส่วนหลังจาก 50%นะครับ ก็คือเมื่อเราตีถึง 50%ก็จะเข้า cutscene อย่างนี้นะครับ เมื่อเราจบ cutscene ปุ๊บ มันก็จะทำการระเบิดทำให้ทุกคนเลือดลด 50%นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าช่วง 50%ของบอสครับ เราทุกคนจะต้องปั๊มยาให้เลือดเต็มก่อนนะครับ ไม่งั้นหลังจากดู cutscene เสร็จแล้วจะทำให้ทุกคนที่เลือดต่ำกว่า 50%ตายได้นะครับผม แล้วก็ skill บอสต่อมานะครับ ที่ผมจะมาบอกวิธีแก้ก็คือการรับเคียวนะครับ ทุกคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของเคียวที่ตกลงมานะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับผม ในส่วนของ skill เคียวที่ตกลงมานะครับ ไม่ยากครับผมก็เป็นแค่ส่งคนไปรับเคียวที่สีแตกต่างนะครับ ก็คือสีฟ้าในตรงนี้นะครับ สีฟ้าหรือสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เพียงแค่เอาคนไปรับนะครับ ก็ผ่านแล้วครับผม ทุกคนก็จะสงสัยว่าถ้าหากไม่รับล่ะ จะเป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ในส่วนตรงนี้คือที่ผมรับไม่ทันนะครับ ก็คือ มันจะมีเคียวเงาๆขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ทำการระเบิดแล้วทุกคนก็จะตายครับผม แต่ว่าในส่วนตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม ผม ถึงไม่ตายนะครับผม หลอดมิดลงไปแล้วนะครับ เลือดหมดหลอดแล้วแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเลือดยังเด้งกลับมา แต่ว่าก็ในเมื่อไม่ตายก็ตีต่อครับ เพียงเท่านี้ดันบาโฟ 2.0 ก็จะสามารถทำให้ทุกคนผ่านได้แล้วนะครับ ผมจะมาสรุปโดยรวมอีกทีนะครับผม สรุปโดยรวมของบาโฟ 2.0 นะครับ ที่เขาบอกว่าปรับให้มาง่ายขึ้นนะครับ ผมมองว่าการปรับครั้งนี้เป็นการปรับที่ทำให้สมดุลมากกว่าครับ ก็คือทำให้ทุกคนสามารถลงผ่านได้ครับ เนื่องจากว่าบอสอ่ะจะมีความโหดตามความเก่งเฉลี่ยของตี้เรานะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะสามารถทำให้ผ่านได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมีสุลต่านหรือไม่มีสุลต่านนะครับผม ขอเพียงแค่เรารู้วิธีการเล่นรู้ mechanic ทุกคนตั้งใจเล่น มันก็จะสามารถผ่านได้ง่าย ๆ ครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอะไร มีความคิดเห็น อยากจะติหรืออยากจะชมอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ